สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการพับกลีบบัวสายนะครับ เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกฉีกใบตองกว้างหนึ่งนิ้วครึ่งครับ แล้วตัดใบตองให้ได้ความยาวสามนิ้วนะครับ จากนั้นพับครึ่งแบบนี้ครับ หาจุดกึ่งกลางนะครับ แล้วกดลงไปให้เป็นรอยแบบนี้นะครับ จากนั้นพับด้านซ้ายเฉียงลงมาแบบนี้นะครับหนึ่งครั้ง และสองครั้งให้ตั้งฉากพอดีแบบนี้นะครับ พับด้านขวาเฉียงลงมาแบบนี้นะครับ แล้วพับลงอีกครั้งหนึ่งครับ จะมีลักษณะนี้นะครับ กลับด้านครับ จากนั้นพับด้านขวาเข้ามาแบบนี้นะครับ ด้านซ้ายครับ เสร็จแล้วครับกลีบบัวสาย นี่ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ